ไปแล้ว ช้ากว่า ก็จะพูดว่าช้ากว่าที่ตั้งใจ เพราะว่า แถวจามจุรีมันรถติดป่ะพ่อ
ติด
นี่ไงกุล ได้แล้วหรือยัง
ได้เมื่อกี้นี้
อ้าว
สิบแปด น่ากลัวมากซอยพัฒนาการเจ็ดสิบสอง
ใช่ไหมมันมัน
จุฬารถติด
นะแบงค์ถามว่าพกรูปมาให้แบงค์หรือเปล่า เปล่า
คุณพ่อรูปแบงค์มาไว้ไหน โอ้ยพ่อ
ขนาด
โบยบอ
การบ้านห้าข้อนะเหรอ
ไม่ใช่กัน
ของวันนี้
นัดกดดูกดแบงค์บอกมาไม่ได้อยู่ในสาย
อยู่ในสาย
อยู่ในสาย
ไปเรียนพิเศษ
หยุดต่อไป
เรียนแล้วมาได้
เรียนพิเศษด้วย
ใช่
เรียนพิเศษนะ
เดี๋ยวนี้แบงค์ขยันแล้ว
ส่งมาเลยเดี๋ยวพี่ส่งให้คำนี้ จ้า ได้ จ้า
ยายา
ครับ
สามเดือน เออ
ร้อนเว้ย
มีอะไรอีกพูดมาลูก
นานไม่มีอะไรให้เซ็นนะ
เซ็นหน้าเลยไหม
อะไรนะครับ
ถามนัททิวว่านัททิวยอมไหม
ไม่นะแต่วันนี้นะใส่เสื้อตัวใหญ่ครับ เพราะว่าวันนี้ต้องไป Loft ใส่เสื้อสีเหลือง
เกี่ยวด้วยเหรอ
ใส่เสื้อสีเหลืองแล้วคือที่บ้านนะไม่มีเสื้อเหลืองไงมีแค่ตัวนี้
ถามว่านึกว่าจะเป็นพันธมิตร
ตัวนี้แพง
นัด แบงค์ถามว่า
ร้อนครับ
งั้นไม่ได้หลบแดดหลบ แดดร้อนมากวันนี้
แป๊บนึงเขาถ่าย นะครับแบงค์แบงค์ฝากมาถามว่าเมื่อวานถึงทำไมถึงทักว่ามันใส่ชุดนักเรียน
อ้าว
นักเรียนมาเนี่ย
ถามอะไรแปลกๆ
มันฝากมาถาม
เหมือนกับไม่รู้จะถามอะไร
คุณฝากมาถาม ปากกาใครเปิ้ลปากกาใครถามว่า
ปากกา
มือกอง
นัดนัด
ปากกาพี่ เกดป่ะ
นัดเมื่อวานมือกองชื่ออะไรอ่ะ
มือกองชื่อกัน
นี่
แต่ละคนสิบ้าที่สุด
ต้องไปแย่งกับพี่จอยกับพี่พลอยนะ
ต้องไปแย่งต้องไปแย่งเลย
มีแต่คนมีแต่คนพูดถึงมือกองอ่ะเบื่อมากอ่ะ เปล่าก็ไม่ได้พูดคนเดียวนะตั้งหลายคน มีแต่คนแบบเออพี่สืบนี่พี่สืบ
กลับบ้าน
ชื่ออะไร
ไม่ทันไปเลย
อยู่มหกด้วย
ไม่เสื้อใส่ตัวนี้แล้วใส่แจ็คเก็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอถ่ายก่อนขอถ่ายหน้า เดี๋ยว
ทำไมถึง
ตามนะ
ใส่หน้าทำ ไม่
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันครับ
ต้องถึง
ไม่ร้องใช่ไหมอานัท
ไม่ไม่ไม่ร้องครับไม่ร้องมั้งไม่ร้อง
ไม่ร้อง
ไม่ร้องไม่ได้นัดเตรียม
อ๋อโอเคครับ ร้องเพลง บ๊ายบาย
ว่า
ว่า
ว่าอะไรไอ้มินิคอนนัดลองอ่ะนัดนัดลองนัด
นัดรอน
นัดร้องเพลงหนึ่งแบบว่า Pound to Defend มาก
อะไรอ่ะ
เป็นการบิวอย่างหนึ่ง
นี่
อะไรนะ
แต่ไม่บอกใช่ไหมว่าเพลงอะไร
แต่หน้าตาไม่ได้ดูบิวเลย
ใช่ไม่บอกพาวดูพรีเซนต์มาก
How to present มาก
ว่าต้องไปฟังต้องไปดูใช่ไหม
รู้ไหม รู้ไหมลองลองรู้ไหม
ไปดูไหม ไปดูไหม
เดี๋ยวดูก่อน
ดูดูบอก
ต้องไปแล้วอย่างเงี้ยต้องไปอย่างเงี้ยต้องไป
บ๊ายบายค่ะเจอกัน
บ๊ายบาย
ให้ไปดูป่ะล่ะ
เออไป
ไปสิ
<laughs> เอาแล้วเสร็จ
เสียงไม่ได้เชิญชวนเลย
วันนั้นนักกีนยังไปเลย
มันไปเดี๋ยวมันก็ไป
เออใช่
นักกีนยังไปเห็นป่ะ
มันก็ไปแล้วไปร้อนเลยป่ะไปร้อนเลยป่ะ
เห็นน่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวถามพ่อก่อน เดี๋ยวไป
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
พ่อสวัสดีค่ะ
เออไปไปไปบ๊ายบาย